ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้สุพลพาน้องชายมาเกี่ยวข้าว มื้อนี้บ่มีไผไปเกี่ยวซอย เกี่ยว 2 คน เกี่ยวคนละไฮ่เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้มาเบิ่งกันว่าสิเกี่ยวข้าวได้จักไฮ่ 2 คนอ้ายน้องมื้อนี้ มื้อนี้มาได้ 2 คน มื้อนี้บ่มีไผมาซอยเลย ไป มัวแต่เว้าหลายก็สิบ่แล้วจักเทื่อ บัดนี้สิลุยเกี่ยวข้าวต่อพี่น้อง ไป นี่ อันนี้ไฮ่นี่เป็นของอ้ายแพทเด้อนี่ เกี่ยว 2 คนพี่น้องมื้อนี้ บ่มีไผมาเกี่ยวซอย ตัวนี้เป็นแปลงของสุพลเองพี่น้องมื้อนี้ เอามาเบิ่งกันสิได้เกี่ยวได้จักไฮ่ ผู้ใดอันว่างๆก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดว่างๆก็มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่ จ้างมื้อละแสน ผู้ใดบ่มีเงินใช้ก็มาเกี่ยวข้าวสุพล จ้างมื้อละแสนเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่มีผู้เกี่ยวซอยแล้ว พวกไอ้มอดไอ้หมีก็ พวกไอ้มอดไอ้หมีก็ไปเข้าโรงเรียนเบิดแล้ว ไอ้พัดก็เข้าโรงเรียนเบิดแล้ว เกี่ยวข้าวก็งามเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็นี่ข้าว มีแต่ใบ ข้าวก็หนักอยู่ได้นี่ มาเด้อ ผู้ใดบ่มีเวียกบ่มีงานก็มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อ มีพี่จ้าง จ้างมื้อละแสน อยู่ไสจ้างเท่าใด อยู่แขวงใดเมืองใดจ้างเท่าใดก็คอมเมนต์มาพี่น้อง เอาละท่านผู้ชม หลังจากที่เกี่ยวแข่งกันมา คนละแปลงกับน้องชายนี่ เหลือหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็เหื่อแตกเหื่อแตน มันเมื่อย พาตัวฮ้อนแฮง แดดแฮงหลายนี่ สุดท้ายมาบ่แพ้ไอ้แพทเนาะนี่ เพิ่นยังหน่อยหนึ่งเด้นี่ เพิ่นข่อยยังหลายอยู่เด้นี่ผู้ คนละแปลงบ่แพ้น้องชายเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้แดดหลายผู้ ปาโต แดดแฮง เกี่ยวมาพักหนึ่งพี่น้อง เกี่ยวมาพักหนึ่งก็บ่แพ้ไอ้แพทปะนี่ โอ้ย ยังหน่อยหนึ่ง เซาเมื่อย เหื่อแตกเหื่อแตน มื้อนี้ฮ้อนแฮงหลาย เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็สิได้เกี่ยวแต่สองไฮ่ แล้วสิไปมัดข้าวกับน้องชายพี่น้อง เพราะว่ามาสองคน บ่มีคนเกี่ยวข้าวซอยมื้อนี้ สิเกี่ยวข้าวอันสองไฮ่นี่แหละ สองแปลงนี่ แล้วก็ไปหามัดข้าวบัดนี้กับน้องชาย เพราะว่าเพื่อจะบ่ได้การเสียเวลาเสียเที่ยวเนาะ เพราะว่าสิได้แก่ข้าวมื้อละตอนแลง มันจะเป็นการเสียน้ำมันล้าๆ พี่น้อง กันเมือล้าๆ เอา มาติดตามกันต่อ แพ้ไอ้แพทปะดิ แพ้ไอ้แพท ข่อยยังได้มันยังมันก็หลายหนึ่งเด้อ สำหรับผู้ใดสนใจว่างงานมื้อนี้ก็ยังประกาศคือเก่า วันละแสนเกี่ยวข้าวพี่น้อง ผู้ใดว่างงานก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แถวใกล้ๆ นี่แหละ สะหวันนะเขต อยู่ทางใดเกี่ยวราคาเท่าใดก็คอมเมนต์มาพี่น้อง เพื่อจะได้ขึ้นราคานำ <laughs> เอาลุยกันต่อ ตอนนี้แพทเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ยังเหลือแต่ของข่อยเด้อบัดนี้ ไอ้แพทได้สินำมาเกี่ยวซอยบัดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย มา มาแพทมา มาให้มันแล้วก่อน ເຂົ້າມາ. ຂອງນ້ອງຊາຍแລ້วລະພີ່น้อง บัดนี้เหลือแต่ของสุพลเองเด้อบัดนี้เด้อ เมื่อยแฮงเกี่ยวข้าว แจใดข้างใดแจใดว่างก็มาเด้อ ພຸ້ນນະ ເຂົ້າກໍງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຮວງຂະໜາດ. ກ່ຽວເຂົ້າງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າເຂົ້າ ເຈົ້າເຂົ້າແພັດ ເນີ້ຍລະ ອີກໜ້ອຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໄປ ໄຫວແລ້ວ ເມື່ອຍ.
โอ้ เหลือกำ เหลือกำ โอ้ย เมื่อยแฮง ฮ้อนก็ฮ้อน แดด ข้าวงามๆ พี่น้อง เอาละพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวได้สองแปลงสองคน อ้ายกับน้อง มื้อหน้าสิมาถ่ายคลิปหยังก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ มื้อนี้เมื่อยแฮงเลย ต่อไปก็สิไปมัดข้าวพี่น้องบัดนี้ ค่ำแล้วก็สิได้เมือกับน้องชาย มื้อหน้าสิลงคลิปหยังก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้องเด้อ ช่องสบายดีสุพล มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดี ตอนนี้สภาพบรรยากาศฮ้อนหลายพี่น้อง เมฆครึ้มอยู่แต่ว่าอากาศฮ้อน โอ้โห อบอ้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก็แทบจะเป็นลม มื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีคือว่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สิเกี่ยวข้าวต่อ มัดข้าวต่อพี่น้องมื้อนี้ มื้อหน้าก็อย่าลืมฝากติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์นี่เด้อ